ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องกันก่อน ข้อนี้เขาบอกว่าสมมุติว่าค่าผิดพลาดนะคะของอุณหภูมิ อุณหภูมิในกระบวนการเคมีนะคะ ซึ่งเก็บเป็นหน่วยคือเซลเซียสนะคะ มีฟังก์ชันเป็นตัวนี้นะคะ มีฟังก์ชันเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือความน่าจะเป็นที่ x นะคะ จะเท่ากับ x กำลังสองส่วนสาม เมื่อ x มีค่าตั้งแต่ลบหนึ่งถึงสองนะคะ มีมีค่าระหว่างลบหนึ่งถึงสองแล้วก็ความน่าจะเป็นของ x จะมีค่าเท่ากับศูนย์ที่ x มีค่าอื่นๆก็หมายความว่าจะมีความน่าจะเป็นเกิดขึ้นก็เพียงแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะะจากนั้นเขาบอกว่าให้ตรวจสอบว่านะคะ ให้ตรวจสอบว่าความน่าจะเป็นของ f ฟังก์ชัน f(x) เนี้ยเป็นฟังก์ชันแบบต่อเนื่องจริงหรือเปล่า แล้วก็ให้หาความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับสองแล้วก็ x มีค่า อยู่มากกว่าศูนย์แต่มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเราทำการตรวจสอบก่อน เวลาตรวจสอบนะคะ จะมีการตรวจสอบอยู่สองค่าที่สำคัญนะคะ ก็คือคุณสมบัติของมันค่าที่หนึ่งก็คือทุกตัวต้องมีค่าไม่เป็นลบ มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์และอันที่สองคือผลรวมมีค่าเท่ากับหนึ่งเอาเราลองมาแทนค่าว่าทุกตัวมีค่า ไม่เป็นลบจริงหรือเปล่า วิธีการทำก็คือเราเอาฟังก์ชันความน่าจะเป็นที่เรามี นะคะ เราแทนเฉพาะช่วงที่มีค่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีค่าเป็นศูนย์มีค่าเป็นศูนย์ก็มีค่าไม่ติดลบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถูกต้องอยู่แล้ว เรามาแทนช่วงนี้นะคะ แทนค่าฟังก์ชันความน่าจะเป็นของมัน ฟังก์ชันของมันจะเป็นของมันคือกำลังสองนะคะ ส่วนนี้อ่ะมีค่า น้อยสุดคือลบหนึ่งมากสุดคือสองนะคะอ่ะเราก็แทนค่าด้วยน้อยสุดที่เป็นไปได้คือลบหนึ่งก็จะได้เป็นลบหนึ่งกำลังสองส่วนสามนะคะ ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสาม ไม่ติดลบใช้ได้นะคะ สูงสุดที่เป็นไปได้คือสองอ่ะก็แทนค่าด้วยสอง สองกำลังสองส่วนสามก็เป็นเท่าไหร่คะสี่ส่วนสามไม่เป็นลบเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งผ่าน นะคะอ่ะเรามาดูข้อที่สองต่อนะคะ ข้อที่สองบอกว่าผลรวมนะคะ integrate ฟังก์ชัน f(x) นี้ที่ค่า x จะต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ เราก็ทำการ integrate นะคะ integrate ตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity นะคะ f(x dx อ่ะเราก็มากระจายลบ infinity แต่มันมีค่าไปจนถึง ลบหนึ่งก่อนใช่ไหมคะ ตรงนี้คือค่าอื่นๆ ตัวนี้มีค่าเป็นศูนย์ นะคะ dx บวกกับอะไร integrate ตั้งแต่ลบหนึ่งถึงสองนะคะ ฟังก์ชันเป็น x กำลังสองส่วนสาม นะคะ dx แล้วก็บวกสุดท้ายตั้งแต่สอง ไปจนถึง infinity นะคะ มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ ฟังก์ชันเป็นศูนย์นะคะศูนย์ dx ก็ได้ออกมาเป็นสามท่อนแบบนี้นะคะ แต่เราก็รู้ว่าตัวนี้ integrate มาก็มีค่าเป็นศูนย์เนาะ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ ต่อไปนี้เราก็จะเขียนแค่ตรงที่มันมีฟังก์ชันความน่าจะเป็นของเราที่มีค่าเท่านั้นก็คือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราลอง integrate กันดูว่าได้เท่าไหร่นะคะ อ่ะนะคะเราทำการ integrate นะคะจากที่ครูให้เราไปทวนเรื่อง integrate จำได้ไหมคะอ่ะเดี๋ยวครูเปิดให้ดูนิดนึงนะคะเราใช้เราใช้ไม่เยอะนะคะ ใช้นิดเดียวนะคะใช้สองตัวนี้คือการ integrate x กำลัง n นะคะ x กำลัง n dx จะมีค่าเท่ากับ x ยกกำลัง n บวกหนึ่งหารด้วย n บวกหนึ่ง นะคะแล้วก็จากนั้นเราก็แทนค่าที่ค่าสูงสุดต่ำสุดนะคะอย่างเช่นตัวนี้นะคะะค่าสูงสุดต่ำสุดเป็น a กับ b เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ตรงนี้มานะคะเราก็แทนค่า a ถึง b ก็จะได้เป็น ตัวที่สูงสุดคือ b ใช่ไหมคะแทนค่าด้วย b ก่อนนะคะก็จะได้เป็น b ยกกำลัง n บวกหนึ่งนะคะ ลบด้วยนะคะส่วนด้วย n บวกหนึ่ง ลบด้วย a ยกกำลัง n บวก หนึ่งนะคะ ส่วนด้วย n บวกหนึ่ง อีกตัวหนึ่งที่เราจะใช้เยอะก็คือการที่เรา integrate ค่าคงที่นะคะมีค่าคงที่นะคะเมื่อมีค่าคงที่อยู่นะคะ integrate ก็จะได้ค่าคงที่คูณกับ x นะคะเราจะใช้แค่สองสูตรนี้เท่านั้นเองในการหาฟังก์ชันความน่าจะเป็นในบทนี้นะคะไม่ได้ใช้เยอะมากนี่เราลองกลับไปดูที่ของเราเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นจากตัวนี้นะคะครู integrate x กำลังสองส่วนสามนะคะครูก็จะได้เป็น x กำลัง n ใช่ไหมคะ x ก็จะได้ x เป็นกำลัง n บวกหนึ่งนะคะส่วนด้วย n บวกหนึ่ง นะคะ x กำลังสองก็ได้เป็น x กำลังสองบวกหนึ่งส่วนด้วยสองบวกหนึ่งแล้วเราก็มีค่าคงที่อยู่ใช่ไหมคะครูก็คูณกับค่าคงที่ที่ได้คือสามแบบนี้นะคะแล้วก็แทนค่าตั้งแต่ลบหนึ่งถึงสองนะคะเพราะฉะนั้นครูก็จะได้เป็น x กำลังสามส่วนด้วย เก้านะคะสามคูณสามได้เก้าแทนค่าลบหนึ่งถึงสองนะคะแทนด้วยตัวมากก่อนก็คือสองก็ได้เป็นแทน x ด้วยสองก็เป็นสองยกกำลังสาม ส่วนเก้านะคะแล้วก็ลบกับ ลบหนึ่งนะคะกำลังสามส่วนเก้านะคะก็จะได้เป็นสองกำลังสามได้แปด ลบหนึ่งกำลังสามได้ลบหนึ่งลบเจอลบนะคะก็เป็นบวกเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเก้าส่วนเก้าหรือเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถตรวจสอบได้แล้วว่าฟังก์ชันความน่าจะเป็นของเราตัวนี้เป็นฟังก์ชันความแจกแจงความน่าจะเป็นที่ถูกต้องของตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องตัวนี้นะคะต่อไปข้อสามเราจะหาความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับสองกันว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่ะความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับสองอ่ะครูขอลบตรงนี้ทิ้งนิดนึงนะคะจะได้มีพื้นที่เนาะ ความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับสองนะคะ เราก็ integrate เมื่อสักครู่นี้เราได้จริงเราได้มาแล้วเนาะ integrate ก็ได้เป็น x กำลังสามส่วนเก้านะคะแทนค่าเป็นสองถึงสองแน่นอนแทนค่าสองถึงสองก็ได้ศูนย์ใช่ไหมคะมันค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นตัวนี้ได้ศูนย์ จากนั้นหาความน่าจะเป็นที่ x มีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งจากที่เรา integrate นะคะ อ่าเราก็แทนค่าศูนย์ถึงหนึ่งอย่างที่บอกว่ามันจะเป็นตัวนี้หรือมันจะเป็นศูนย์นะคะ หนึ่งตัวนี้หรือมันจะเป็นตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่ง มีค่าเท่ากันหมดสำหรับตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องนะคะก็คือต้อง integrate ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งเพราะฉะนั้นครูแทนค่าแทนสูงสุดคือหนึ่งนะคะก็หนึ่งกำลังสามส่วนเก้าลบด้วยศูนย์กำลังสามส่วนเก้านะคะก็ได้เท่ากับหนึ่งส่วนเก้านะคะลบด้วยศูนย์นะคะก็จะได้เท่ากับหนึ่งส่วนเก้านั่นเองนะคะก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะคะ เอา ยังไงล่ะคะ ไอ้หาไม่เจอ หาหาไม่เจอค่ะ ลบยังไงคะ